ภัตตาคาร
ภัตตาคารหรูๆเลย เห็นหมด <laughs> อืม
อ้อนพ่อกูนี่
อาหารปลาทั้งนั้น
สบายดีสบายดีหมดทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI มื้อนี้เนาะทุกคนเราก็อยู่สวนของเราคือเก่าเนาะแล้วก็มีเวียกหลายๆอย่างที่ต้องได้เฮ็ดก็คือเสียหญ้ามาเพชรอ่าเสียหญ้าสวนมะเพชรหรือว่าเสียหญ้าอ่าสวนคิงสวนหมากไม้อิหยังที่เราปลูกไว้นี่แหละมีหลายอย่างที่ต้องได้เฮ็ดเลยแล้วก็ตอนนี้คือก็เวลาประมาณสิบโมงแล้วเพราะว่าตอนเช้าๆเราไป ไปเสียหญ้าอ่าสวนมะเพชรนะแล้วก็ตอนนี้คือแดดรู้สึกว่าแดดกำลังสิออกนะมื้อนี้ <laughs> แดดออกมาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าหลังจากฝนตกไปสอง สาม สี่ ห้ามื้อเรียนติดเลยแล้วก็รู้สึกว่ามื้อนี้แดดสิออกนะ ก็เลยว่าสิไปทำเอ่อสิไปทางทางทางเนาะทุกคนทางที่เราเที่ยวทุกมื้อนี่นะ มันตึบแฮงเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าฝนตกตลอดแล้วก็หญ้าก็แบบงามแฮงหั้นนะขึ้นมาปักไวๆก็เลยว่าสิไปทางหญ้ากันเนาะตอนนี้คืออาคาน้อยเอาจักตัดหญ้าไปตักอยู่ทางแล้วแล้วก็สิไปซวยอาคาน้อยไป อันนั้นไปทาง ไปทางทางซวยกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นทางคนเดียวสิเหงาหงอย <laughs> ก็เลยว่าสิไป ซวยเนาะเดี๋ยวนี้คือสิเอาผ้าไปทาง อาคาน้อยเอาจักไปทางเนาะแต่ว่าข่อยสิเอาผ้านี่ไปทางเพราะว่าจักมีแต่เครื่องเดียวใบซื้อมาไว้นะ มีแต่เครื่องเดียวเนาะก็สิลองเบิ่งว่าสิ สิตัดจักได้บ่สิเอาจักหันตัดได้บ่สินะเพราะว่าอันนี้บ่เคยตัดบ่เคยเอาจักตัดหญ้ามาตัดหญ้าจักเทื่อ <laughs> แต่ว่าเห็นผู้หญิงหลายๆคนเขาเจ้าตัดกันเนาะก็รู้สึกว่าแบบน่าจะตัดได้นะก็เลยว่าสิลองไปตัดเบิ่ง ยามอัน เพิ่นเมื่อยแล้วก็เฮาจึง คอยลองตัดเบิ่งนะทุกคน <laughs> ตอนนี้คือเอาอยู่สวนเด้อเมื่อกี้ไปเสียหญ้ามาเนาะ นี่ตอนนี้คือ ใบหญ้าอีหยังก็เขียวแบบ ขึ้นมาไวขนาดเลยเพราะว่าฝนตกตลอดตลอดทุกมื้อเลยแล้วก็รู้สึกว่ามื้อนี้แดดออกหน่อยนึงเนาะ ก็เลยว่าสิไปทางทาง เพื่อเที่ยวสะดวกไปมาสะดวกนะ เวลาเฮามาแล้วก็อันหญ้า เมียก็หญ้าหลายเกินไปนะทุกคนทางก็บ่เห็นแล้ว ก็เลยว่าสิไปทางหญ้ากัน ตอนนี้ย่างไป อาคาน้อยไปก่อนแล้ว <laughs> เฮาสิน้ำไปน้ำหลังเพราะเมื่อกี้ ค่อยไปเสียหญ้า มะนาวอยู่นี่ หลายแท้หลายวะ นี่ มะนาวเยอะแยะ แต่บ่มีไผมาเก็บกิน <laughs> นี่ ในสวน อยู่ในสวนของเฮาเด้อ มันจะมีหลายๆอย่างบ่แม่นแต่มะนาว หน่อไม้ชนิดหลายๆชนิดเลยแล้วก็มีแนวกินหลายอย่างเลยถ้าเฮาบ่ขี้คร้านแล้วก็แบบ ซอกหากินน่ะ แนวสิกินบ่อึดเนาะ เป็นทางที่เฮาเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะอันนี้ทาง เมื่อสองมื้อที่แล้วเอาบ้าวเตยถูกมาทางเนาะ แล้วมื้อนี้คือข้าน้อยมาทางต่อ คือแต่ก่อนทำอีตอนยังบ่ได้เฮ็ดทางเนาะเฮาก็ขี่รถจักรตามห้วยอันนี้ไปได้ทุกคน นี่ ตามห้วยอันนี้แหละ ขี่จนฮอดไปฮอดสวนเลย ห้วยอันนี้ นี่น้ำห้วยตัวนี้เด้อตอนที่ยังบ่เฮ็ดทางหั้นนะเที่ยวน้ำห้วยนี้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือ AKHA ZAMI เอารถอันนั้น รถฟอร์ดมาเฮ็ดทางแล้วก็ เที่ยวทางนี้อันนี้นะสะดวกทางแล้วแต่ว่าหญ้าตึกไว้แห้งนี่คือเฮาทางมาจน ประมาณได้ หนึ่งกิโลหรือว่า หนึ่งกิโลไปหน่อยนึงน่ะเนาะเฮาทางทางนี่ หญ้าตึกไว้แห้ง นี่ สรุปคือ ข่อยบ่ได้ทางเด้อทุกคน <laughs> AKHA ZAMI บ่ให้ทางเพราะว่ามันมีก้อนหินหลายหั้นน่ะเดี๋ยวสิกระทบ อัน แบบ กระทบตาอีหยังนะยันมันถึกตาแล้วสิตาบอดอีหยังประมาณนี้แหละก็เลยว่าบ่ให้ทาง เพิ่นหันทางคนเดียวเบิ่งไหม แต่ก็สิอยู่เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเก็บผักกูดแล้วก็สิไปแต่งกินเนาะ นี่อยู่หันผักกูดบักหลายๆนี่ เฮาสิเก็บอันนี้แล้วก็สิไปคั่วกับไข่กินแซ่บอีหลีเด้อทุกคนผักกูดหลายๆนี่ผักกูด ทุกคนหลังจากที่เฮาทางหญ้าแล้วแล้วก็เฮาก็สิแวะเก็บ ผักกูดกันเนาะทุกคนอยู่แคมป์น้ำมา ไปคั่วกิน นี่ผักกูดงามๆ <laughs> อยู่ใกล้แคมป์น้ำ อืม โอ้ สะออนผักกูดนี่ อ่าโธ่หลายแท้หลายวะ อืมซ้ำสิกินเด้อ อุ้ย เอ้ย มีสิตกน้ำ พอแล้วเนาะ เฮาสิบ่เอาหลายเอาพอ พอกินเนาะ เดี๋ยวค่อย
อืม
แบบสิกินนานๆหั้นนะ อยากกินยามใดเราก็มาหาเอา
มันบ่หมดดอกมีหลาย
มีหลาย <laughs> แต่ก็เอา เอาประมาณนี้ก็ได้ละ พอกินได้อยู่ครับหนึ่ง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเมนูคั่วใส่ไข่ เฮ้ยจ้า ก็เฮีย <laughs> คือเฮาทางย่านี่เนาะเพื่อให้แต่ละคนเพื่อมีบางคนอยากมาเที่ยวหั้นนะ <laughs> เดี๋ยวเขามาเที่ยวแล้วก็ว่าทางสิเปื้อนหรือว่าทางเขาคือแบบตึบแฮงหั้นนะเออมาเที่ยวได้เด้อเดี๋ยวนี้คือทางย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางยังบ่หมดเทื่อยังมียังมีเนาะยังมีน้อยนึง
อืม
เพราะว่าเรายังสิได้เอาขบกมาขุดอีกเพราะว่าอยู่หันมันน้ำซึมแล้วก็เฮ็ดให้น้ำอิหยังก็ทางมีแต่ขี้ตมหั้นนะยังสิได้แปลงทางอีกหนึ่งมื้อแต่ว่ามื้อนี้ขอลาไปก่อน <laughs> สิไปแต่งกินกันเนาะทุกคนไปอยู่ข้าวเลยหลังจากที่เราไปทางหญ้ามาแล้วก็เราก็สิมาคั่วผักกูดที่เราเก็บเมื่อกี้นั่นเองเนาะนี่หลังจากเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมาก็บ่ต้องบ่จำเป็นต้องไปหากินอยู่บ่อนไกลหั้นนะเก็บเอาแคมทางแล้วแล้วก็มาแต่งกินเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็มากินข้าวบ่มีหยังกินก็มีข้าวให้กิน <laughs> ตอนนี้คือเราจ่ายผักกูดก่อนเนาะแล้วก็จึงไปคั่วคั่วใส่ไข่เด้อแซ่บ
ผักกูดผักกูดน้ำผักกูดน้ำตัวนี้ดีต่อสุขภาพเด้ กินดิบๆก็ได้
กินดิบก็ได้หมกกินก็ได้แกงกินก็ได้
คั่วก็ได้
คั่วก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้หมด
เฮ็ดหลาย หลายเมนูเฮ็ดได้หลายเมนูเติบอืมเดี๋ยวเราใจนี่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปคั่วกับใส่ไข่เนาะแซ่บเด้อใส่ไข่นะไข่ไก่
ถ้าว่าถ้าว่าบ่แม่นอันคนลาวหรือว่าบางพื้นที่ถ้าว่าพี่น้องฝั่งไทยอาจจะบ่ฮู้ว่าผักกูดมันเป็นพืชแบบใดมันผักกูดมันจะเป็นอันตระกูลเดียวกับพวกอันต้นเฟิร์นเด้อทุกคนเด้อเนาะต้นเฟิร์นนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเอิ้นว่าผักกูดเนาะมันจะมีหลายๆชนิดที่กินได้ผักกูดก็ได้ผักกูดอยู่กลางป่าลึกอันนึงเฮากินตัว
อยู่ปลาลึกหันแซ่บได้
แซ่บเนาะตัวกับอืม
มันจะหวานหวานนิดนึง
กับแบบตัวดิบๆอันแซ่บอืม
พอดีอันนี้หมกใส่ปลา
ปลาซิวน้อย
แซ่บอีหลีได้
อืม แล้วก็ต้นผักกูดตัวนี้มันจะมีต้นต้นเฟิร์นเนาะถ้าว่าฝั่งไทยก็เอิ้นต้นเฟิร์นต้นใหญ่ๆอยู่ป่าเนาะมียังเว้านำสาวครูว่าสิไปขุดเอามาประดับอยู่ประดับอยู่อันสวนนี่
เอามาปลูก เดี๋ยวสิไปซอกอัน
อืม ต้นตาวแม่นหยังอืม
ว่างๆแล้วก็สิไปซอกต้นไม้ที่แบบว่างามๆเนาะแล้วก็เอามาประดับเอามาปลูกอยู่ตูบเฮา
งามๆ อืม สวน เดี๋ยวอีกสองสามปีเข้าที่เข้าทางมันก็จะงาม ซ้ำ
นี่เราใส่เอามะเขือแล้วก็ผักหอมนี่ไปคั่วก่อน
ไปคั่วก่อนแล้วจึงใส่อันผักกูดตำลังแล้วก็ใส่ไข่
จึงใส่ไข่น้ำหลังอีก
สุดท้ายสุดท้าย โอ้โอ้สีมือสาวคุเปรี้ยว เปรี้ยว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  เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว กินครับกิน กินอย่างเดียว อืมใส่สักครู่ ว้า อาหารปลอดสารพิษเด้อออร์แกนิกออร์แกนิกมาจากป่าทั้งนั้น
ว้า มานี่บ่ได้กินผักกูดจักบาทเถอะ
มือแรกเริ่มบ่
มื้อแรกเลย
เพราะว่าเฮา มันมีหลายพอจนเบิ่งค่ำมันน่ะนะที่จริงถ้าว่าไปทางบ้านเสาคูนี่บ่มีเนาะ
มึงก็กูแลดิ
มันคนหลายพอ บ่ได้กินอดอดเนาะ อดเอาเนาะ
มานี่แล้วก็กินผักกูดมื้อแรกเลย
อ่า
ผักกูดกับหนอนี่หลายแฮงเนาะ
หนอเนี่ยมันมีหลายชนิด
อ้า หลายเลย
ที่กินหนอประเภทใดมีหมด
อยากกินหนอประเภทใดมีหมด
อืม
ผู้ใดมักหนอนี่มานี่ <laughs>
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของป่าไม้จะเป็นพวกไม้ไผ่หมด นี่นี่
ใส่แป้งนัวก่อน นี่ตอนนี้คือผักกูดของเราสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส
เตาะไข่ใส่
่
แล้วก็คนๆๆเข้าให้หรือว่าให้เข้ากันแล้วก็เอาปรุงได้เลยเพราะว่า
ลงไป
ไข่นี่เราใช้เวลา
บ่ฮอดนาที
บ่ฮอดนาทีก็สุกแล้วเดะ
นี
อาหาร่ป่าทั้งนั้น ไข่นี่ซื้อมาปะเท่าเดียวก็บ่พอเพราะว่าเรามี
<laughs>
ได้ใช้เวลาเฮ็ดกิน
มันเป็นแบบอาหารเสริมเลยเนาะ
อาหารเสริมเลย
คือเวลาเราแต่งกินใส่ไข่นี่แซ่บได้
อา
อืมอืมอืม
มื้อนี้เฮาสิพาสาวคู่ไปกินอาหารอยู่ภัตตาคารแบบว่าหรูๆหรูๆจักบาทก่อน อันนี้กำลังเกี่ยมอยู่
ภัตตาคาร
อ่า ภัตตาคารบ้านป่าบ้านทง โอเค ทุกคนในที่สุดเฮาก็ได้มาอัพได้มาเดทกันอยู่ ภัตตาคารหรูๆเลย เห็นบ่
ภัตตาคาร
สาวคู่แนะนำดูแนะนำ
เมนูอะ
เออ
อันนี้จะเป็นเมนูแกงใส่ส้ม
แกงปูใส่ส้ม
แกงปูใส่ส้ม แล้วก็อันนี้จะเป็นแจ่ว
ถั่วดิน
ถั่วดิน แล้วก็ อันนี้จะเป็นเมนูไข่มดแด
อา อาหารชั้นสูง
ง
ไข่มดแดง
อาหารสั้นสูงเมื่อกี้หาเนาะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนู
แล้วก็ ขั่วผักกูด
ขั่วผักกูดใส่ไข่
ใส่ไข่ เออ
นี่มีแต่เมนูที่แบบแซ่บๆแล้วก็หาหามาจากสวนของเฮาเอง
เอา เออแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่
อยู่ภัตตาคาร
ภัตตาคาร เพราะว่าสักครู่โจมอยากกินอยู่ภัตตาคารเราก็จัดให้เลย
ภัตตาคาร
กินสักครู่
มา อันนี้จะเป็นเข่าของเฮา
ภัตตาคาร
ภัตตาคารรู้แท้รู้อะ โอ้โห ภัตตาคารก็แป๊ก
แปลกเลยนะ
บอกคือไฟเลย มา มากินน้ำกัน
ถือว่า เปลี่ยนบรรยากาศอย่างที่บอกไปเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่
ภัตตาคาร
ภัตตาคารหรูๆเลย เห็นหมด <laughs> อืม ชาวบ้านเขาเบิ้งมาเขาคิดว่า สองคนนี่เป็นบ้า
กินข้าวอยู่กลางป่า
อืม
อืมอร่อย
อืม อาหารสดๆ
เลือกกินอยู่ดีๆแล้วฝนตกมา
<laughs>
พี่อย่าเรื่องนี้
ถ้าฝนตกมาก็ แบกมันเข้าไป อืม รักที่สุดแต่ว่ากินหลายไม่ได้ เอาต้ม
กินได้เยอะ